We love แจจุง สวัสดีครับผมพี่ตั้มนะครับผม ก็ ID ก็เป็น ORASYSEBA นะครับผมค่อนข้างจำยากนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากให้จำได้นี่ ก็ หนูนาเป็นดาราคนแรกนะครับที่รู้สึกว่า ประทับใจในหลายเรื่อง เริ่มแรกก็คือในบทบาทการแสดง ต่อมาพอเริ่มเจอน้องมากขึ้นก็ เริ่มประทับใจมากขึ้นในความเป็นคนธรรมดาของน้อง เพราะว่าสามารถสัมผัสและเข้าถึงได้ง่าย แต่ก็ ยังไงก็ อยากจะบอกว่า ไม่เคยคิดว่าต้องมาใส่เสื้อที่สกรีนรูปหน้าดาราบนเสื้อตัวเอง แต่วันนี้ เดินผ่านไปร้านสกรีน แล้วก็แบกโน้ตบุ๊กไปให้เขาบอกว่าพี่ครับเอารูปเนี้ยบนเสื้อ แล้วก็ได้เสื้อมาก็จัดการใส่เลยครับเดินมาแบบไม่อายใครเลย รู้สึกว่าณเวลาที่ใส่แบบมีความสุขมาก จะบอกกับน้องว่า ขอให้ ทำตามความฝันที่ตัวเองอยากทำให้ดีที่สุดนะครับผม ใช้พลังที่ตัวเองมีอยู่ ซึ่งหนูนามีมากอยู่แล้วทำให้เต็มที่นะครับ
ก็สวัสดีน้องหนูนานะครับ น้องหนูนาอาจจะเห็นพี่ตามงานต่างๆ แล้วเดินตามน้องเป็น background แต่ไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายน้องนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับพี่ชื่อพี่ตัวนะครับ น้องอาจจำได้อยู่แล้วตัวดำๆอย่างนี้ ก็ชื่นชอบน้องมา นานพอสมควรนะครับ ติดตามน้องมา ติดตามน้องชอบฟังเพลงน้องและ ติดตามน้องตลอดไปนะครับ น้องเป็นคนที่จากความรู้สึกพี่นะครับที่พี่ได้เจอ น้องเป็นคนที่มี friendly สุดๆนะครับ มีความเป็นกันเอง และน่ารักและมีความโก๊ะๆมึนๆเหมือนสมญานามในนางเอกมึนเลยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องหนูนาทำความฝันทั้งหลายนะครับ เช่นสอบเข้าอักษรจุฬาตามคณะที่ใฝ่ฝันไว้ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นซุปเปอร์สตาร์หญิงของเมืองไทยนะครับ แล้วพี่จะติดตามผลงานนั้นตลอดไปนะครับ แล้วพวกพี่ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพี่ก็จะติดตามขวัญใจน้องคือแจจุงไปตลอดนะครับ We love แจจุงครับ ขอบคุณครับ
ออกดิเสร็จแล้ว
จะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอก